สวัสดีตอนเช้าวันที่สิบพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ มื้อนี้เราก็อยู่ที่ ถนนเส้น อ่าบ้านค่ายนะครับ เส้นบ้านค่ายมุ่งหน้าสู่ อ่าปลวกแดงชลบุรีนะครับ ถนนเส้นนี้เป็นถนนเส้นค่อนข้างจะโล่งนะครับบ่ค่อยมีรถแล่นนะครับ จะไปเจอสี่แยกเขาน้อยนะครับ นี่นะครับอีกสิบห้ากิโลจะเป็นปลวกแดงนะครับ เป็นเส้นรอบนอกนะครับเส้นรอบนอกถนนเส้นนี้จะโล่งดีนะครับสำหรับท่านใดที่ บ่อยากรถติดนะครับอยากใช้เส้นถนนบ่อยากรถติด วิ่งเส้นบ้านค่ายได้นะครับ มุ่งหน้าสู่ ปลวกแดงชลบุรีนะครับ หรือไปจะไปบ่อวินก็ได้นะครับเส้นนี้มันก็สิโค้งจักหน่อยนะครับโค้งจักหน่อย ไปได้ถึงปราจีนนะครับ จะวิ่งไปจนถึงถนนเส้นสามสามหนึ่งนะครับเส้นนี้ เลียนไปได้ถึงเส้นสามสามหนึ่งแยกมาบปูนะครับ จะไปบ่อวินไป แหลมฉบังหรือจะไปกรุงเทพได้หมดนะครับเส้นนี้ ถ้าเฮามาจากทางระยองนะครับ เฮาบ่อยากรถติด นะครับสายอีสานนะครับ จะวิ่ง มาทาง บ้านค่ายนะครับแล้วก็อยากลัดไปทาง อ่า หนองใหญ่ก็ได้นะครับ ขันไปถึงแยกเขาน้อยก็เลี้ยวขวาไปทางหนองใหญ่ เลียนขึ้นลัดป่าลัดดงไปพุ่นนะครับลัดป่าลัดดงไปถึงอ่างลือในนะครับ อ่างลือในนะครับ ไปถึงอ่างลือในหม่องสร้างหลายๆนะครับ ลัดขึ้น อำเภอวังน้ำเย็นนะครับ วังน้ำเย็นจังหวัดสระแก้วนะครับ ถึงวังน้ำเย็นแล้วก็ลัดตรงขึ้นไปอรัญนะครับอำเภออรัญ จังหวัดสระแก้วอีกนะครับพอจะฮอดอรัญเขาตรง ตรงอย่างเดียวนะครับตรงสี่แยกไฟแดงอรัญตรงขึ้นไปที่ มุ่งหน้าเข้า อ่าช่องตะโกนะครับหรืออำเภอ ตาพระยานะครับเพราะถ้าฮอดช่องตะโกเขาก็ มันก็จะเข้าเขตอำเภอโนนดินแดงนะครับ เข้าเขตอำเภอโนนดินแดงขันผู้ใดเขาสิเข้าบุรีรัมย์ ก็เลี้ยวซ้ายไปทางปะคำก็ได้นะครับ ขันบ่เข้าบุรีรัมย์ก็เลี้ยวกระตรงไปทางบ้านกวดนะครับ บ้านกวดนะครับ ประโคนชัยนะครับ ตรงไปทางพุ่นนะครับสำหรับสายอีสานใต้นะครับ ก็เมื่อนี้ก็มาเว้าเรื่องเส้นทางสำหรับ การเดินทางนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ทำงานอยู่ระยองนะครับอยากใช้เส้นทางไหนก็เลือกเบิ่งนะครับ หรือไผอยากไปเส้นที่มัน ง่ายๆนะครับ รถหลายๆ มีเพื่อนร่วมทางก็ไปเส้นสามสามหนึ่งนะครับ สามสามหนึ่งมุ่งหน้า สามศูนย์สี่นะครับ สามสามหนึ่งไปฮอดเขาหินซ้อน เขาสิเลี้ยวขวาไปทางสระแก้วก็ได้นะครับสิตรงไปเส้นสามศูนย์สี่ก็ได้เข้าปักธงชัยนะครับ เข้าโคราชก่อนนะครับแล้วเขาจึงแยกไปตามจังหวัดต่างๆ ที่เขาต้องการสิไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ